ด่านซ้ายเมืองในหุบเขาแห่งนี้มีมากมายหลายหลากเรื่องเล่า ดินแดนแห่งสัจจะและไมตรีมีพระธาตุศรีสองรักปกปักรักษาณที่นี่คือดินแดนที่มาของงานบุญอันแสนสนุก ผีตาโขน เสียงหมากกะโลงกะโลงกะเลงยังเต้นระรัวอยู่ในหัวใจ ภาพผีตาโขนยังอยู่ในความทรงจำ การแต่งแต้มสีสันหน้าตาสวมเสื้อผ้ารุ่งริ่งโยกย้ายสายสะเอวให้เข้ากับเสียงหมากกะโลงกะโลงกะเลงทำให้ชาวบ้านด่านซ้ายทุกคน นับวันใจจดใจจ่อรอคอยงานบุญอันแสนสนุกที่กำลังจะมาถึง เหนือสุดของภาคอีสานคือเมืองด่านซ้าย เขตติดต่อระหว่างภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เมืองในหุบเขาแห่งนี้ได้ชื่อว่าดินแดนแห่งสัจจะและไมตรี มีวัฒนธรรมประเพณีสืบทอดกันมาแต่ครั้งโบราณกาล ทุกปีหลังจากงานนมัสการพระธาตุศรีสองรัก คือวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ก็จะมีงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน ในงานบุญหลวงถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ประจำท้องถิ่น โดยรวมเอาบุญพระเวทและงานบุญบั้งไฟเข้าด้วยกัน ในงานบุญนี้ เชื่อกันว่าเมื่อพระเวสสันดรจะกลับเข้าเมืองจะมีบรรดาพูดผีปีศาจร่วมขบวนมาส่ง โดยพูดผีเหล่านั้น มีความกังวลในรูปร่างหน้าตา จึงเนรมิตกายเป็นคนเพื่อร่วมขบวน การเนรมิตกายนั้นเปลี่ยนได้เฉพาะร่างกาย ส่วนหน้าตายังคงเหมือนเดิม งานบุญพระเวสสันดรนั้นจัดขึ้นเพื่อฟังเทศมหาชาติทั้ง13กัน ซึ่งถือว่าจะได้อานิสงส์แรงกล้าทำให้พบพระศรีอริยเมตไตรในชาติหน้า จึงเป็นจุดประสงค์ของเหล่าพูดผีที่อยากร่วมฟังเทศด้วย และนั่นเป็นที่มาของผีตามคน ต่อมาเพี้ยนเป็นผีตาโขน ซึ่งเป็นประเพณีการละเล่นพื้นบ้านที่แสดงออกถึงศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม น่าภาคภูมิใจของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยที่ยึดถือสืบทอดกันมาแต่ครั้งบรรพกาล วันที่หนึ่ง เวลาประมาณตี 3เริ่มด้วยพิธีเบิกพระอุปคุต คณะแสนทุกคนจะนำอุปกรณ์ที่เตรียมไว้มีมีดดาบหอกฉัตร ถือเดินนำหน้าขบวนจากวัดโพนชัยไปยังริมแม่น้ำหมัน เพื่อเชิญพระอุปคุตในแม่น้ำ เล่าขานกันว่า เมื่อมีงานบุญใหญ่โตมักมีพวกมารมาผจญ จึงต้องเชิญพระอุปคุตมาเพื่อปราบมาร ให้งานบุญนั้นเป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีพูดผีปีศาจมาก่อกวน เมื่อได้พระอุปคุตมาแล้วก็จะนำหาบเคลื่อนขบวนมาทำพิธีที่หออุปคุตวัดโพนชัย ในตอนเช้าของวันนั้น จะมีขบวนแห่ไปที่บ้านเจ้าพ่อกวน เพื่อทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้เจ้ากวนและแม่นางเทียม เมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้ว เจ้ากวนและแม่นางเทียม คณะแสน นางแต่ง และบรรดาผีตาโขนน้อยใหญ่ทั้งหลาย ตลอดจนขบวนเซิ้งจะร่วมกันเคลื่อนขบวนแห่ไปยังวัดโพนชัย แล้วเวียนรอบพระอุโบสถ3 รอบ ซึ่งจะมีผีตาโขนออกมาละเล่นมากขึ้นเรื่อยๆ เที่ยวหลอกล้อผู้คนอย่างสนุกสนาน ในวันที่สอง บรรดาผีตาโขนจะเริ่มเล่นกันตั้งแต่เช้ามืด ส่วนใหญ่จะรวมตัวกันที่วัดโพนชัย และมีบางส่วนที่หลอกล้อผู้คนกลางถนนและหมู่บ้าน เมื่อชาวบ้านเห็นก็จะให้ขนมผลไม้ ซึ่งผีก็จะเก็บไว้บนหวด การเดินวาดลวดลายนั้นมีการเต้นตามจังหวะส่ายสะเอวไปมา เพื่อให้กระพวนที่แขวนอยู่ที่เอวมีเสียงดังเป็นจังหวะเข้ากับการเต้นอย่างสนุกสนาน จนถึงช่วงบ่าย ก็จะมีการอัญเชิญพระเวสสันดรและนางมัทรีเข้าเมือง หรือเรียกว่าการแห่พระเวส เมื่อกระบวนแห่ถึงวัดโพนชัย ก็จะมีการเดินเวียนรอบโบสถ์3 รอบ ในระหว่างเดินเคลื่อน แห่รอบโบสถ์นั้น จะมีการหว่านกัลปพฤกษ์ซึ่งก็คือเหรียญเงินเหรียญทอง ผู้คนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ต่างแย่งชิง เก็บเหรียญเพื่อเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นช่วงตอนเย็น บรรดาผู้เล่นผีตาโขนทั้งหลาย ก็จะนำชุดและอุปกรณ์ที่เล่นแล้วนั้น ไปทิ้งลงแม่น้ำหมัน เป็นการลอยเคราะห์ให้ไหลล่องไปกับสายน้ำ วันที่3ก็จะมีการฟังเทศมหาชาติทั้ง13กันตั้งแต่เช้ามืด เพื่อกล่อมเกลาจิตใจ เพื่อจะได้อานิสงส์อันแรงกล้าบันดาลให้พบพระศรีอริยเมตไตรในชาติหน้า และชาวบ้านจะช่วยกันแห่ต้นกันหลอน ซึ่งเป็นการบริจาคจตุปัจจัยร่วมทำบุญ เพื่อถวายกันเทศเป็นอันเสร็จพิธี
เหนือสุดอีสานคือเมืองด่านซ้ายภูเขามากมายแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรม ผีตาโขนคือชื่อเสียงเรื่องลือนามช่างสวยงดงามฮาโลวีนเมืองไทยจากหวดหนึ่งข้าวเอามาทำเป็นหัวโขนหน้ากากโคนก้านมะพร้าวสีสดใส จมูกยาวแหลมคล้ายงวงช้างใหญ่ ตกแต่งแต้มลายหลากสีสันดูสวยงาม สวมเสื้อผ้า รุ่มร่ามงามหลากสี เหมือนแฟนซี ลวดลายดูน่าขำ เสียงกลุงกลิงจากเอวสายย้ายระบำ ช่างดูงดงามน่าทึ่งตะลึงแลเที่ยวเมืองไทยร่วมใจกันประหยัด ไปดูวัฒนธรรมที่งามแท้เป็นศิลปะพื้นบ้านตื่นตาแล ดูของแท้ของจริง Amazing Thailand